วันนี้เราจะมาทำแกงป่าน้ำใส หรือแกงเผ็ดน้ำใสนั่นเอง วันนี้เราจะทำ แกงเผ็ดน้ำใสปลาขูดนี่นะครับ นี่คือปลาขูด เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยนะครับ
และตอนนี้เราซื้อปลาขูดมาสองขีดครึ่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกงเผ็ดน้ำใสกัน
ครับผมเราก็จะเห็นว่าปลาขูดที่เราซื้อมานะครับ ตอนนี้ผมชั่งน้ำหนักแล้วประมาณสองขีดครึ่งนะครับ ส่วนน้ำพริกแกงป่าป้าพิศนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกแกงป่าของเราเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำสอนทำแกงเผ็ดน้ำใสหรือแกงป่านั่นเองนะครับ แกงป่าน้ำใสนั่นเอง บางคนก็เรียกแกงเผ็ดน้ำใสกันนะครับ อันนี้น้ำพริกแกงป่านะครับ เราใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับสำหรับปลาขูดสองขีดครึ่งนะครับ มาดูสมุนไพรไทยกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวยืนต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไล่กันไปเลย อันนี้ก็จะเป็นมะเขือพวงนะครับ มะเขือพวงประมาณสามพวงนะครับ สองสามพวงนะครับ ส่วนมาต่อไปก็มะเขืออ่อนนะครับ สัก หกเจ็ดลูกนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นมะเขือเน้นผักนะครับ ส่วนปลาเราจะเน้นน้อยนะครับ ต่อไปก็ใบกะเพรานะครับ อันนี้คือใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดประมาณ สามสี่ ใบพอนะครับ ใบกะเพรานี่ก็ประมาณ สามสี่ ต้นก็พอไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าปลาขูดมันน้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นพริกชี้ฟ้านะครับ ชี้ฟ้าเขียวกับแดงนะครับ ถามว่าใช้ พริกชี้ดินได้ไหมครับ ก็ไม่แน่นะครับ น่าจะได้นะครับ <laughs> โอ้ย แล้วก็มาที่ขาดไม่ได้เลย แกงเผ็ดน้ำใสหรือแกงป่านี่นะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ ต้องสักสี่ห้า สี่ห้าอะไรดีอะ สี่ห้าฝักเนี่ยครับ ประมาณนี้เห็นไหม ยาวแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะตัดตัดเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับ และก็พระเอกของความหอมนะครับ ก็คือกระชายซอยนั่นเองนะครับ กระชายซอยเนี่ยสักสิบเส้น สิบห้าเส้นนะซอยแล้วเรียกเป็นเส้นๆเนาะ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือชุดปรุงอ่ะนี่ก็คือชุดสมุนไพรทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาทำการแกงนะครับ ทีนี้มาดูน้ำเลย นี่น้ำแกงนะครับ น้ำแกงนะครับเป็นน้ำสะอาดนะครับ เราก็จะใช้ประมาณ สามขีดนะครับ เนื่องด้วยปลาเนี่ยสองขีดนะครับ ปลาขูดนะครับ เผื่อมีผักด้วยอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำประมาณสามขีดเท่านั้นนะครับ ไม่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกงกันเลย ลุยครับตอนนี้เราก็ตั้งน้ำแล้วนะครับ
เลย
เราก็ เปิดแก๊สเรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีการเปิดแก๊สนะครับ เปิดแก๊สให้เป็นไฟกลางก่อนนะครับ เนื่องจากเราทำน้อยนะครับ เราไม่ได้ทำเยอะนะครับ สิ่งแรกแน่นอนนะครับ พอตั้งน้ำแล้วเราก็ใส่เกลือสัก ครึ่งช้อนชานะครับ ประมาณนะครับ อย่าให้เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปรุงหลายอย่างนะครับ ต่อไปเราก็ ใส่พริกแกงเลยนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ นี่ นะครับพริกแกงเป็นพริกแกงที่แม่ผมทำเองนะครับป้าพิศนะครับ วันนี้เราก็เลยมาทำวิดีโอให้นะครับ อันนี้เป็นพริกแกงสองช้อนโต๊ะนะครับสำหรับ เนื้อปลาขูดประมาณสองขีดครึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีพวกสมุนไพรอื่นมะเขือพวงมะเขืออะไรต่างๆเยอะแยะ มันก็จะพอดีกับน้ำแกงที่เราแกงนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอให้เดือดนะครับเราถึงจะใส่ปลาขูดนะครับ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ตีให้ ตัวแกงเนี่ยมันแตกด้วยก็ได้นะครับก็จะดีใหญ่นะครับโอเค ถามว่าสูตรนี้ตายตัวไหมไม่ตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความชำนาญแต่วันนี้ เรามาทำวิดีโอให้เพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อพริกแกงไปนะครับจะได้กะถูกนะครับอย่างเช่นถ้า ทำเยอะกว่านี้อย่างเช่นปลาขูดห้าขีดก็เพิ่มปริมาณให้เป็นสองเท่าไปก็คูณสองไปเท่านั้นเองนะครับแต่น้ำจำไว้นะครับจำปริมาณน้ำเนี่ยอย่าให้เยอะมากนะครับต้องให้มันพอดีพอดีกับเนื้อปลาแล้วก็สมุนไพรพวกผักที่เราจะใส่ไปด้วยนะครับอย่าให้มันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวรสชาติมันจะไม่เข้มข้นเอาละทีนี้เราก็รอให้น้ำเดือดเท่านั้นนะครับ โอเค เอาละครับแล้วตอนนี้น้ำก็ใกล้จะเดือดพล่านแล้วนะครับอันนี้ที่ผมบอกให้เปิดไฟกลางเพราะว่า เรา ทำแกงปริมาณน้อยนะครับเราไม่ต้องเปิดไฟไฟแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่พวกผักนะเราถึงค่อยเร่งไฟนะครับเร่งให้เต็มสูบเลยจะสังเกตว่าเนี่ยน้ำแกงมาเดือดลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะล้นเพราะฉะนั้นไฟกลางเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเนี่ยครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาขูดนะครับ โดยใช้ช้อนอ่าไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ก็เตรียมเลยครับ เนี่ยผมจะใช้ช้อนเนี่ยเล็กใช้ช้อนเล็กนะครับช้อนกลางแต่เป็นช้อนกลางเล็กนะครับก็ตักแบบเป็นก้อนที่เรากะว่าพอจะกินได้นะครับก็ตักไปเลยครับ เนี่ยครับตักใส่ไปเลยครับ ให้มันก้อนใหญ่ๆมากนะครับจะได้ไม่เปลือง <laughs> เนี่ยครับ เนี่ยครับก้อนประมาณแบบนี้ครับประมาณหนึ่งช้อนพอดีครับ ตักใส่ไปอุ้ยโทษ หลังจากที่เดือดแล้วเรารู้ว่าปลาสุกนะครับรอให้เดือดพล่านก่อนนะครับปลาสุกแล้วเราก็จะชิมก่อนนะครับจำไว้เลยนะครับน้ำพริกแกงป้าพิศเนี่ยของแม่ผมเนี่ย จะทำมาพอดีส่วนใหญ่จะทำมาพอดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา คิดว่ามันสุกแล้วเนี่ยผมอยากให้ชิมก่อนนะครับให้ชิม ก่อนว่ามันจืดไปไหมถ้ามันจืดไปแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงผมบอกได้เลยว่าน้ำพริกแกงเนี่ยแทบจะไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยใส่อาจจะไม่เกินหนึ่งช้อนช้อนโต๊ะด้วยนะครับถ้าด้วยซ้ำ ในปริมาณเท่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเยอะนะครับถ้าปริมาณแบบนี้ผมคิดว่าน้ำปลาไม่น่าเกินหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับโอเคน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ปลาสุกก่อนห้ามคนนะครับสำคัญที่สุดนะครับห้ามคนเด็ดขาดนะครับ ปล่อยให้เขาสุกอันนี้ไฟยังเป็นไฟกลางอยู่นะครับไฟกลางอ่อนๆนิดนึงไม่กลางมากนะครับ รอให้สุกนะครับโอเค เอาละครับและตอนนี้ผมคิดว่าปลาขูดน่าจะสุกแล้วนะครับปลาขูดน่าจะสุกแล้วเราเร่งไฟหน่อยนะครับเนี่ยครับ เพื่อจะใส่มะเขือนะครับ เห็นไหมฮะน้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะพุ่งขึ้นมานะครับพอมันพุ่งขึ้นมาเดี๋ยวมันจะล้นฮะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆลดไฟไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆลดไฟไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มแรงขึ้นเราก็ลดไฟนะครับ เนี่ยครับลดไฟแล้วก็ control ให้มันอยู่ในที่เดือดในระดับนี้นะครับเนี่ยครับ แล้วก็รอให้มะเขือ อ่าใกล้สุกนะครับเดี๋ยวเราถึงจะชิมแล้วค่อยใส่สมุนไพรส่วนที่เหลือนะครับ ดูนะครับจะสังเกตว่ามะเขือถ้ามันสุกเนี่ยเนื้อมันจะใสนะครับเนี่ยครับเนื้อมันจะเริ่มใสธรรมดามันจะเป็นสีขาวนะครับแต่อันนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับเนื้อมันจะเริ่มใสนะครับเรารอดูตรงเนี้ยครับเวลามะเขือสุกไม่สุกเนี่ยดูจากจากที่มันสีขาวมันจะเป็นใสๆนะครับรอสักพักหนึ่งครับ ครับตอนนี้เราก็เริ่มใส่พวกสมุนไพรนะครับอย่างเช่นอ่า พริกไทยอ่อนนะครับแล้วก็ พริกชี้ฟ้านะครับเนี่ยครับ เริ่มใส่เลยครับเพราะมะเขือเริ่มสุกแล้ว ส่วนใบกะเพรากับใบมะกรูดเราจะโรยหลังสุดนะครับ แล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งลืม เนี่ยครับคนเขี่ยนิดๆพอนะครับ แล้วก็กระชายนะครับกระชายนี่ประมาณสิบเส้นประมาณนะครับสิบ สิบห้าเส้นประมาณนี้นะอย่าให้เยอะเกินไปเดี๋ยวมันฉุน นะครับกระชายซอยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมนะครับหลังจากชิมเสร็จเราถึงจะใส่ใบมะกรูดกับใบกะเพรานะครับเนี่ยครับดูนะครับมะเขือเริ่มสุกแล้วนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยครับจะใสอย่างเงี้ยครับเนื้อมันจะใสอย่างนี้นะฮะ อืมเห็นไหมฮะน้ำพริกสีน้ำพริกแกงของแม่ผมนี่สุดยอดนะครับดูก่อนไม่ธรรมดานะฮะสีสวยมาก โอเคเป็นรายการชิมครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เอาช้อนที่เราตักปลาขูดนี่แหละ ก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับผงนัวครึ่งช้อนชานะครับ มาตรฐาน เอาละครับอันนี้เราจะชิมก่อนที่เราจะใส่น้ำปลานะครับอันนี้ตอนนี้เราคนได้แล้วนะครับ อือหือกำลังดีเลยนะฮะ ผมบอกเลยว่า น้ำพริกแกงของแม่เนี่ยสุดยอดเลยนะครับนี่นะครับเราก็จะใส่น้ำปลานิดเดียวอันนี้เป็นช้อนเล็กนะครับไม่ใช่ช้อนโต๊ะ <laughs> เล็กกว่าช้อนโต๊ะ เนี่ยครับ พอนะครับแค่นี้จบ เรียบร้อยนะครับ ใบมะกรูดครับ โรยไปเลยอย่าให้เยอะมากนะครับเดี๋ยวมันก็จะขม จำไว้เลยนะครับใบมะกรูดนี่จะใส่เยอะมากมันก็จะเหม็นนะครับมันไม่หอม ใบกะเพราเมื่อกี้ที่บอกประมาณ สองสาม ต้นก็พอนะครับเพราะเราแกงน้อยเนาะ เอาละครับ เป็นว่าจบการแกงป่าเท่านี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ดูสูตรไว้ให้ดีๆนะครับแล้วก็ฝึกทำอยู่บ้านนะครับช่วงนี้โควิดรอบสองมานะครับนะครับขอให้ทุกคนรักษาตัวด้วยนะครับโอเค แกงเผ็ด น้ำใสหรือแกงป่าน้ำใสนั่นเองนะครับบางคนเขาเรียกอย่างนั้นแกงเผ็ดน้ำใสปลาขูดเสร็จแล้วนะครับโอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับขอให้คนปลอดภัยจากโควิดครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับน้ำพริกแกงป้าพิศ อยู่ที่จังหวัดระยองของเราเราทำเองผลิตเองนะฮะเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครสนใจจะซื้อก็ลองซื้อมาทานดูนะครับโอเคครับ